สามีเนี่ยค่ะ
ค่ะ
ไม่แข็งตัวเลยเป็นเพราะอะไรคะ อายุ ห้าสิบแปด ปีค่ะ จะแก้ปัญหาได้เช่นไรที่สามีเป็นอยู่เนี่ยก็คือเป็นไทรอยด์อารมณ์ทางเพศหายไปเลย น้องชายก็ไม่แข็งตัวค่ะคุณหมอ
ก็ถือว่าอายุค่อนข้างเยอะแล้วเนาะ มันก็จะมีในเรื่องของฮอร์โมนผู้ชายนะคะ ที่เรียกว่าเป็นตัวเทสโทสเตอโรนเนี่ยมันลดลง ฮอร์โมนตัวนี้ถ้ามันลดลงเนี่ยมันก็จะมีผลในเรื่องของความต้องการที่จะมีเพศสัมพันธ์นะคะ
อืม
แล้วก็ในเรื่องของความแข็งตัวของอวัยวะเพศด้วยเนาะ นอกจากนี้มันอาจจะมีในเรื่องของแบบสุขภาพทางกายทางใจอื่นๆด้วยนะคะ ฮอร์โมนตัวนี้มันไม่ได้เฉพาะแค่เรื่องแบบเรื่องเซ็กส์อย่างเดียวนะคะ
ค่ะค่ะ
ทีนี้ถ้าสมมุติว่าเราไปตรวจแล้วเราคุณหมอพบว่าฮอร์โมนตัวนี้มันลดลงนะคะ
ค่ะ
ร่วมกับคนไข้มีปัญหาในเรื่องของอวัยวะเพศไม่แข็งนะคะ แล้วก็ไม่อยากมีเพศสัมพันธ์เนี่ย คุณหมออาจจะพิจารณาในเรื่องของการให้ฮอร์โมนเสริมนะคะใช่
อืม ค่ะ
ซึ่งเราก็ต้องไปดูว่ามันมีเรามีข้อห้ามอะไรไหมนะคะ ในการที่จะให้ฮอร์โมนได้หรือเปล่าถ้าเราไม่มีข้อห้ามอะไร
อืม
คุณหมอจะให้ฮอร์โมนเสริม ที่พอการให้ฮอร์โมนเสริมเนี่ย มันก็จะทำให้ความอยากที่จะมีเพศสัมพันธ์นะคะ
อืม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 
เพิ่มขึ้นนะคะอวัยวะเพศก็จะแข็งขึ้นด้วยนะ
ค่ะ ค่ะ
ที่ในเรื่องของโรคประจำตัวนะคะ ในเรื่องของไทรอยด์นะคะมันก็จะมีผลในเรื่องของความต้องการทางเพศที่ลดลงหรือว่าในเรื่องของอวัยวะเพศที่แข็งตัวก็จะลดลงได้
อืม อืมค่ะ
เรื่องโรคประจำตัวไทรอยด์ความดันพวกนี้ต้องคุมให้ดีนะคะ
ค่ะ
รักคืออะไร